ข้อมูลจากสำนักงานการบินพลเรือนของจีนระบุว่า เดือนเมษายนที่ผ่านมา ยอดน้ำหนักการขนส่งทางอากาศของจีนเพิ่มมากขึ้นกว่า 10% โดยเฉพาะเส้นทางการบินระหว่างประเทศ การบินพลเรือนของทั่วประเทศจีนอยู่ที่ 12,930 ล้านตันต่อกิโลเมตร เพิ่มมากกว่าระยะเดียวกันของปี 2024 13.7% ในจำนวนนี้เส้นทางการบินภายในประเทศมี 8,000 ล้านตันต่อกิโลเมตร เพิ่มมากขึ้น 7.2% เส้นทางระหว่างประเทศมี 4,930 ล้านตันกิโลเมตร เพิ่มมากขึ้น 26% ในด้านการขนส่งผู้โดยสารมีความต้องการด้านการเดินทาง กระตุ้นให้ปริมาณการขนส่งผู้โดยสารภายในประเทศเพิ่มมากขึ้นอย่างมีเสถียรภาพ ในด้านการขนส่งสินค้านั้น ช่วงเดือนเมษายน ภายในประเทศมีอัตราเพิ่มมากขึ้นเร็วกว่าเดือนมีนาคม 4.5% การขนส่งสินค้าระหว่างประเทศได้รักษาแนวโน้มการเติบโตอย่างรวดเร็ว เพิ่มมากกว่าระยะเดียวกันของปี 2024 26.3%